สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะมิตซู MP ค่ะ
ครับแล้วก๊อฟมิตซู SuperPro นะครับฮะ
ใช่ วันนี้เราพามาแนะนำให้รู้จักกับแพนด้าเนาะเป็น two-tone เลย 2 สี 2 คัน 2 สไตล์
สองสีก็คือวันนี้เป็น2คันที่ส่งนะครับมีขาว 1คันดำ1แต่วันนี้ออกมาอยู่ที่ขาวก่อนแล้วกันนะครับ
<laughs> ใช่ ใช่ ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Attrage นะคะ Active CVT นั่นเองค่ะ
ตัวนี้นะครับราคาสีขาวอยู่ที่ 536,000 บาทนะครับนี
ใช่
แต่งให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ กับ Promotion พิเศษอันนี้ก็คือลูกค้าเป็นลูกจ้างรัฐด้วยนะคะ แล้วก็เลือกที่จะดาวน์เยอะๆ เพื่อให้ส่งสบายๆนะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวน์อยู่ที่
โอ้โห
150,000 บาทค่ะ
150,000 บาทนะครับมาดูผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ครับคันนี้
ผ่อนเหลือ 4,900 ค่ะ
โอ้โหไม่ถึง 5,000 นะครับบอกเลยว่าผ่อนเขาเรียกผ่อนสบายๆเลยนะครับโอ้โหถูกมากๆนะครับ
สบายจริงๆบอกแล้ว ใช่ ค่ะ แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอเนี่ย เราก็ยังแต่งเต็มคงคอนเซปต์สวยครบจบที่ศูนย์เหมือนเดิมเลยค่ะ
โอ้โหก็แน่นอนนะครับแต่งครบหมดนี่ให้เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเราแต่งอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ตัวนี้ก็จะมีตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัวนี้เป็นของ Rider มีไฟ daylight เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีสเกิร์ตนอกหลายๆแบบเพิ่มขึ้นให้หลากหลายมากขึ้นด้วย
นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวยอดฮิตนะปัจจุบันนี้นะครับไรเดอร์นะครับมันจะมีไฟ
ใช่
daylight ข้างหน้ามีขีบสีแดงด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะ
รวมถึงสปอยเลอร์หลัง ลูกค้าเลือกเป็นทรงสปอร์ตยกสูงนะคะ ก็มีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยค่ะ
เป็นสไตล์รถแข่งนะครับออกยกสูงนิดๆนะครับนี่นะครับมาให้เลย
ก็ดูสวยนะคะลงตัว
นอกจากนี้นะครับด้านข้างเราได้เปลี่ยนด้วย
ใช่ ก็จะเป็นตัวล้อแม็ก 15 นะคะ ลูกค้าเลือกทรงได้เลย เลือกสีน็อตครอบดิสได้ด้วยนะคะ
โอ้โหซึ่งตัวนี้นะคะก็เลือกเป็นขอบแดงๆเนาะขาเป็นขาแมงมุมเลยนะตัวนี้นะครับออกสไปเดอร์นี่
เหมือนสไปเดอร์นิดๆ ใช่
No Way Home หรือเปล่านะครับคันนี้
<laughs>
นะครับก็จะมีขีบสีแดงมาให้นะครับพร้อมครอบดิสสีแดงก็น็อตล้อสีแดงแต่งให้สวยๆเลยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่
เนาะ
แล้วก็มาตามมาด้วยตัวกันสาดข้างแล้วก็เสาอากาศคีบฉลามด้วยนะคะ
โอ้โห
น่ารักเลย
มาอีกแล้วนะครับนี่สายนี้เอาไปแข่งรถลงสนามแข่งได้เลยนะครับเท่มากๆนะครับภายใน
ใช่ ค่ะ ภายในเราก็ได้เปลี่ยนนะคะ ความหรูหราเนาะเพิ่มเป็นตัวเบาะหนังให้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลส้มนะคะโทนคลาสสิกเหมือนกัน
โอ้โหสีนี้ก็
ฮิตนะสวยนะ
น้ำตาลอมส้มตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นกันเยอะนะครับนี่ตัวนี้เราก็เปลี่ยนบอกเลยมีหลายสีนะครับสีนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลย
ใช่มีให้เลือก ใช่ถือว่าลงตัวเหมือนกันนะคะแล้วก็รวมถึงตัวนี้ค่ะลูกค้าจองใน Promotion ที่มีช่วงเวลาเนาะก็เลยได้กล้องหน้าเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ
โอ้โห
รวมถึงตัวฟิล์มแล้วก็ค่าจดทะเบียนเนี้ยก็คือดูแลให้ครบจบเพียงที่150,000ถ้วนเลยค่ะ
โอ้โหนะครับให้ครบจบมาให้เลยนะครับได้สเกิร์ตล้อแม็กนะครับเบาะหนังนะครับแต่งให้ครบหมดนี่เลยแล้วผ่อนอยู่เพียง
ค่ะ
4,900 บาทเท่านั้นเอง
4,900โห นี
สบายๆใครอ่ยากผ่อนสบายแบบนี้นะครับบอกเลยจัดให้ได้นะครับเพียงอาจใช้งบเพิ่มนิดๆนึงหน่อยเนาะนะครับ
ผ่อนหรืออะไรเนาะ ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
แล้วก็รถเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วนะครับสำหรับคันสีขาวคันนี้นะครับ
ใช่คันสีขาวคันนี้เดี๋ยวจะพาไปปราจีนเนาะเดี๋ยวจะพาน้องหมีรอบนี้เป็นน้องหมีไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าถึงบ้านด้วยค่ะ
น้องหมี bear hug หรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับก็มีมาให้เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวไงเราก็เตรียมเอารถไปส่งลูกค้ากันที่ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีค่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าค่ะ
นะครับ